ท่านผู้ชมประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดตลอดช่วงกลางวันที่ผ่านมาไม่กี่นาทีนะครับกรณีที่มีคลิปเสียงนะครับที่เป็นเสียงท่านนายกแล้วก็มีเสียงล่ามแล้วก็มีฮุนเซนอยู่ปลายสายเนี่ยปรากฏว่า คลิปนี้เป็นการคุยกันเมื่อวันที่15มิถุนายนนะครับทีนี้เอาฝากฝั่งฮุนเซนก่อนนะ ฮุนเซนโพสต์เมื่อครู่บอกว่า ช่วงเย็น15มิถุนายนเนี่ยนะครับข้าพเจ้าได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายกไทย คุยทั้งหมด17นาที6วินาที โดยมีคุณเคลียงฮวดทำหน้าที่ล่ามแปลภาษาตามธรรมเนียมปฏิบัติหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือการบิดเบือนในเรื่องทางราชการโอ้โห จำเป็นต้องมีการบันทึกเสียงการสนทนาไว้ เพื่อความโปร่งใส รวมถึงใช้เป็นข้อมูลภายในกัมพูชาด้วยฮุนเซนโพสต์แบบนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏฮุนเซนบอกต่อโอ้โหแกวางแผนโอ้โห เผยแพร่บันทึกเสียงการสนทนาระหว่างข้าพเจ้ากับนายกไทยให้กับบุคคลประมาณ80คน มีทั้งสมาชิกคณะกรรมการถาวร ของพรรคคณะทำงานวุฒิสภาทีมสภาแห่งชาติคณะทำงานด้านการต่างประเทศหน่วยงานด้านการศึกษาและการสื่อสารกลุ่มงานชายแดนสมาชิกกองทัพ นะครับไม่กี่ชั่วโมงหลังการสนทนาผู้นำไทยได้ออกมากล่าวหาผู้นำกัมพูชาต่อสาธารณชนว่าดำเนินการการเมืองอย่างไม่เป็นมืออาชีพและเคลื่อนไหวผ่าน ทาง Facebook ซึ่งถือว่าขัดแย้งกับสิ่งที่พูดไว้ โอ้โหแล้วฮุนเซนบอกต่อเกี่ยวกับเสียงที่รั่วไหลออกมาเนี่ย ข้าพเจ้าสังเกตว่ามีเพียงแค่9นาทีเท่านั้นที่ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะ หากฝ่ายไทยต้องการเสียงฉบับเต็มข้าพเจ้าพร้อมจะเปิดเสียงสนทนาฉบับเต็มทั้งหมด17นาที6วินาทีโดยไม่มีการตัดต่อใดๆโอ้โหฮุนเซน นี่โอ้โหแกวางแผนขนาดนี้ นะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับทีนี้ท่านผู้ชมเมื่อครู่ที่ผ่านมาท่านนายกอิงแถลงด่วนนะผมจะให้ฟังมันมีประเด็นที่พาดพิงไปยังแม่ทัพภาคที่2ผมให้ฟังเต็มๆสั้นๆตรงประเด็นแม่ทัพภาคที่2นะโอเคครับ
สนทนาหรือว่า
ไม่ใช่พวกเรานะคะ เรากับกัมพูชาประเทศไทยกับกัมพูชา เนี่ยเราเป็นฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วการที่จะมาคุยอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้อง
มันสะดุดนิดนึง
พูดถึงกันไม่ดีอยู่แล้วแต่ที่ทราบเนี่ยที่ทำความเข้าใจแบบว่าท่านแม่ทัพภาคสองพูดไปอย่างนั้นแหละเพื่อทำความเข้าใจเขาเพราะว่า message ที่ก่อนที่จะคุยเนี่ย เขาพูดกับเราว่าคนที่แปลเขาพูดกับเราว่า ท่านฮุนเซนโกรธ ที่คลิปแม่ทัพภาคสองออกมาแล้วก็ว่าออกไปนะคะว่าเรื่องว่าไม่ยอมถึงลบก็ลบอะไรนั่นนะคะอันนั้นนะที่จริงๆแล้วฟังทั้งอันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ว่าเป็นประโยคแค่นั้นที่ตัดออกไป
ตอนนี้มีรายงานว่าจะมีการปล่อยคลิปเสียงเต็มๆมาเลยอีกตรงนี้เนี่ยท่านนายกคิดว่าจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมคะโดยเฉพาะ ภายในประเทศเราเองเหมือนกำลังถูกยุยงให้รบกันเองอะค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้แหละค่ะที่ไม่อยากให้คนไทยไปหลงกลตรงนี้นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยจริงๆเราเนี่ยแบบทะเลาะกันกันไม่เลยค่ะประโยคแรกที่ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันต้องการจะแสดงความเข้าใจเขาก่อนเพื่อที่จะให้เขาบอกความต้องการของเขาว่าอะไรเหรอที่จะทำให้ประเทศชาติสงบสุข อะไรเหรอ
เนี่ยครับคือผมคัดมาให้คือท่านนายกตอบคือท่านนายกตอบว่าคือมันเป็นการสนทนาแบบ private อะนะครับไม่ได้รู้ตัวว่ามีการบันทึกเสียงอยู่นะ ส่วนปมที่มีการพาดพิงไปยังท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ยคือท่านนายกอิงเนี่ยพยายามอธิบายว่าอันนี้ผมแปลความหมายนะพยายามอธิบายว่าคือเหมือนกับ พยายามจะรู้ว่าเขาโกรธอะไรอ๋อเขาโกรธแม่ทัพภาคที่2ที่ท่านไปพูดในคลิปที่ท่านลงพื้นที่ไปเยี่ยมไปตรวจเยี่ยมแล้วมี หน้าโพเดียมจำได้ไหมที่บอกว่าเฮ้ยพร้อมพื้นที่ของเราดินของเราดินแดนของเราถ้าจะเอาก็ต้องลุยจำได้ไหมฮะคลิปนั้นแหละ นายกบอกว่าฮุนเซนโกรธเรื่องนี้ก็เลยรอมชอมดูให้เห็นว่าเฮ้ยต้องการอะไร คือมันเป็นการคุย private ท่านนายกก็ซัดกลับบอกว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ย มันคงคุยกันไม่ได้นะครับประมาณนี้นะท่านผู้ชมมันยาวมากๆแต่ว่าผมสรุปสถานการณ์ให้เห็นภาพก่อนประมาณนี้แล้วเดี๋ยวตามความคืบหน้าตลอดเดี๋ยวมาวิเคราะห์ต่อครับ